ค่ะเด็กๆมาเจออาจารย์สุภานะคะ ในหมวดคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้เราจะมาจับคู่นะคะคำนะคะภาษาอังกฤษนะคะกับตัวเลขค่ะ โดยนักเรียนอ่านภาษาอังกฤษนะคะ แล้วนักเรียนก็ทำไมคะเขียนตัวเลขตามจำนวนคำของภาษาอังกฤษนะคะ เรามาลองกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆดูสิคะอาจารย์สุภาจะมีคำเห็นไหมคะ ภาษาอังกฤษค่ะ one ถึง ten และอาจารย์สุภาก็จะมีอะไรคะ ฝาเบียร์ ฝาขวดน้ำให้เด็กๆเลยค่ะนะคะ แล้วให้เด็กๆมาเขียนตามจำนวนของคำภาษาอังกฤษนะคะ พร้อมยังคะเด็กๆอ้าวเราเริ่มตัวที่หนึ่งเลยนะคะ O N E one one ก็คือเลขอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องเลย one ก็คือเลขหนึ่งค่ะ เราก็ใส่เลขหนึ่ง one หนึ่งต่อไป T W O two two ก็คือเลขสองอ่า two ก็คือเลขสอง T H R E E three three ก็คือเลขอะไรคะเด็กๆเขียนได้ไหมอ้าวเลขสามถูกต้องเลย F O U R four four ก็คือเลขสี่ค่ะ ใช่แล้ว F I V E five five ก็คือเลขห้าค่ะอ้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าต่อไป S I X six six ก็คือเลขหกค่ะอ้าว S E V E N seven seven ก็คือเลข ถูกต้องเลขเจ็ด E I G H T eight eight ก็คือเลขแปดค่ะ N I N E nine nine ก็คือเลขเก้า T E N ten ten ก็คือเลขสิบ หนึ่งนำหน้าศูนย์เห็นไหมคะเด็กๆ เด็กๆสามารถเขียนได้ตามคำภาษาอังกฤษได้แล้ว one ถึง ten นะคะ one two three four five six seven eight nine ten หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โหเด็กเขียนได้แล้วนะคะ คณิตศาสตร์ให้เราทำไมคะได้ปฏิบัติซ้ำๆนะคะทำด้วยกันหลากหลายหลายรูปแบบเด็กๆก็จะเกิดทักษะทางคณิตศาสตร์มากขึ้นนะคะเด็กๆไปลองทำดูค่ะ ค่ะจุดประสงค์ของกิจกรรมนี้ก็เพื่อให้เด็กๆใช่ไหมคะ ได้รู้จำนวนนับนะคะเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็สามารถเขียนเลขอาราบิกได้นะคะจำนวนง่ายๆก่อนนะคะหนึ่งถึงสิบนะคะเด็กๆ เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขอาราบิกค่ะ